จักรยานที่แปลกแป๊กแล้วโคตรดูดีทุกคน นี่เครื่องมือถือนะ เราจะพามันออกไปกัน เหี้ยจะไปที่ อุ้ยเหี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 ้ยมาละมวยมาละมวย ฟังเสียงมันสิ เสียงมันฟังเราเลยอ่ะ เอ้ยไฟบัตเตอร์ไฟ บัตเตอร์ไฟฟ้าว เออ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  เออ ไอเด็กดื้อ ยิงน้ำเอาว้าว คนเราเจอหมาแล้วจ้า เออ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 รถกระเต็น อ้า ยังว่า ยังมองมันหายไปไหนหมดวะ เมื่อกี้เห็นได้เป็นหน้ากองอยู่ตรงนี้อยู่เลย เสียงเหี่ยวนะ มาทุกคนมาปั่นกัน เอาไอ้เหี้ยเหี้ยหน่อย มา ชิบ ชิบ เออรถผมจะไปแล้วดีที่มีที่กันจุดไว้ที่ ทุกคนที่ผมโยนออกมาเมื่อกี้ดีกว่า ไอ้มากี่ตัวมันน่ะ หุย ว้าว มาเยอะจังวะ มากี่ตัวเนี่ย เฮ้ยมันนั่งว่ะ ทุกคนหมามันนั่งเองเฉยโคตร รถไม่ไปเฉย มือถือผมอาจจะตกใน3 2 1เออนั่นกลัวแล้วมาแล้วมันตกใน3 2 1ซึ่ง ผมปั่นมือเดียว มันไม่สนุกครับ ซึ่งผม ต้อง ชีวิตกูแต่ละวันแม่งโคตรเหี้ยเลย เราจะมาเดินหา อย่างวัง กันนะครับที่ผมทำหายไป มาสักครู่นี้ติ โอ้ โอ้ จะยังว่องนี้ได้นะ ซึ่ง เอ้ย ตกไปแล้ว เก็บ นี่คน นี่ก็แสงมันดำๆ วะ เดี๋ยวแป๊บนะ แป๊บนะทุกคน เดี๋ยวผมเอาไปซ่อมตรงนี้ก่อน ผมขอไปซ่อมตรงนี้นะครับทุกคน แรง ชื่อช่องผมไม่รู้ ชื่อจริงผม